มาดีไซน์ว่าเฉพาะมันจังบ่
จะเบิ่งไว้ตะปูไว้เปอร์เซ็นต์ไว้ตะปูไว้
โอ้ยเบิ่งเปอร์เซ็นต์นี่บ่อยากสูงนะ
ฮะ
เขา
บ่
แล้วแล้วครับ
บ่เข้าเล็กปูเนี่ยเจ้าตอกเล็กปูนี่เข้าก็ให้รถ
ให้ยัง
สิบพัน
ให้สิพัน
ให้สิบพัน
ป่าเอาจกเงินถ่ายแล้วนะเอาเอาไว้เซ็นเอาเลยสิบพัน
เออ คิดว่าข่อยคนเว้าให้ดีอ่ะ อ่ะสิบพัน
โอ้ต่อเขาก่อนนี่ว่าก็ได้
ฮะ
บ่ให้ก็รถ
ท่านนะให้
ให้ก็รถกำลังใจนี่
เอ้ย
โอ้ยสิบพันเนาะ
โอ้ให้ดีว่ะนี่
ให้ดี
ว้าวมันเติมเงินหะนะ
โอ้ยข่อย
เออจะใช่หนีแล้วตัวเนอะ
โอ้ ข่อยว่าสิเฮ็ดเป็นพระเอกอยู่ไง
เออ
เอาเยอะ
มื้อนั้นได้เว้านำแม่อยู่บ่ ได้เว้านำอยู่
เพิ่นว่าจังไดฉัน
อย่าได้หิดอย่าได้คล้อง
เออแต่ว่าแม่เจ้าอยากมาอยู่บ่
อืม
เออแม่เจ้าอยากมาอยู่ถ้าได้งัว
อยากมาแต่ได้คันได้
อืม โอเคเนาะพี่น้อง มาต่ออ่าอีกคลิปเนาะ อ่าอยู่เฮือนไอ้สวนเราพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่ากำลังพากันจับอ่าง่ายใช่ครัว
เอ๊ะกำลังสิเอาอีครัวนี่นี่
อ่ากำลังจับง่ายใช่ครัวบ่หรือว่ายับยับง่ายใช่สวยบ่
เออ เงียบใหญ่ใช่สวยอ่า
อ่าไม่ขึ้นมาตอก
อยากให้ชื่อเสียงในน้ำเฮ้ย
โอ้คือเออยิงแล้วโอ้อึ๊บ
อึ๊บ อึ๊บมันต้องหูเก่านี่นะเขาหูเก่า
เอ้ย เออ
ไหนก็อยากแล้ว
เออ
มีวิธีเนาะ
โอ้
โอ้
ย
ยจะพอแล้วขี้โกงแล้วดิ
เพราะจะปูต้องไปโพสด็อกอันนี้ เขาหูเก่า
หำเจ้าว่าเพิ่นขี้โกงบ่ เนาะขี้โกงเนาะ เด้อสบายดีล่ะ เออเนาะเออ
รถตัวนี้ตัวนี้เจ้าอย่าเพิ่งจวดไฟไว้คิด
เออมามามาเบิ่งบัดนี้
มาเด้อมาเด้อ
ถ้ามุนมาถึงทางไอ้นี่มุนไม่มุนนี่ได้ได้อยู่
บ่ทางใดก็ได้เพราะว่าไม่มันสั้น
ฮะ เออมันเอาอยู่สูงคือเก่าเนาะ
เออทางใดมันก็
อ๋อทดรอดเลยบ่จิตสิว่าข่อยได้บาทนี่
เออ
มาคอยไปครึ่งให้เราทางน่ะ
มาเจอตัวชนดีพวกนี้
ขอย่านหัวหน้าเจ้า
อ่า
เพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นถือตัวหูเก้าบ่
แม่นเขาหูเก่า
อืม
เอาคอยสิช่วยเอาแต่ว่ามันเข้าเข้าย้อนข่อยได้
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นมาดีไซน์ว่าเฉพาะมันจังบ่
จะเบิ่งไว้ตะปูไว้เปอร์เซ็นต์ไว้ตะปูไว้
โอ้ยเบิ่งเปอร์เซ็นต์นี่บ่อยากสูงนะ
ฮะ
ฮะ
เขา
บ่
แล้วแล้วครับ
บ่เข้าเล็กปูเนี่ยเจ้าตอกเล็กปูนี่เข้าก็ให้รถ
ให้ยัง
สิบพัน
ให้สิพัน
ให้สิบพัน
ป่าเอาจกเงินถ่ายแล้วนะเอาเอาไว้เซ็นเอาเลยสิบพัน
เออ คิดว่าข่อยคนเว้าให้ดีอ่ะ อ่ะสิบพัน
โอ้ต่อเขาก่อนนี่ว่าก็ได้
ฮะ
บ่ให้ก็รถ
ท่านนะให้
ให้ก็รถกำลังใจนี่
เอ้ย
โอ้ยสิบพันเนาะ
โอ้ให้ดีว่ะนี่
ให้ดี
ว้าวมันเติมเงินหะนะ
โอ้ยข่อย
เออจะใช่หนีแล้วตัวเนอะ
โอ้ ข่อยว่าสิเฮ็ดเป็นพระเอกอยู่ไง
เออ
อ้าว
อ่าน
เฮ้ยตาย
ซื้อบัตรเติมเงินมาแสนพี่น้องเนาะ
เอาเติมเงินเอาเติมเงิน
เออแต่ว่าเติมเงิน
บ่เซ็นก็เอาบ่เซ็นก็ได้เนาะ
ฮะโอ้บ่เอาจะไปใช้เนาะ
ออกชื่อก็ก
เออเห็นว่ากันเนาะมีแต่พี่พี่กับโทษ
จะจะแปลง
ไอ้กันเลยไปกันเนาะ
จะแปลงบางหัวมันตัวนี้
ไปเจ้าทีมที่เรื่องรถเจ้าเข้ามาเด้บัดยามแรง
ตีมันนั่น
มาบ่ได้ดอกไปมาบ่ได้
เออเออ
โอ้ยามแรงเด้
บ่ได้ข่อยสิให้ได้ประตูเข้ามาอยู่นี่
นาน
เออ
บอกแล้วไว้เลย
บ่บ่แสนบ่ได้กล้าจอดได้รถเดี๋ยวท่านน่ะ
เออ
อ่ะข้อยก็ยังอยากอยู่เอาเข้ามาแต่บอกเด้อบ่เซ็นบอก
อืม ยัน ยันขี้ตมเหยียบใช่
บ่ข่อยข่อยบอกแล้วได้ว่าให้เราอัน
เติบเยอะ
อ่าแปลงแปลงประตูได้ว่าจะเอารถเข้ามาในพี่ว่า
บ่บ่ให้เราเฮ็ดอยู่ทางนี้ก็ได้บ่
กลับไปได้เว้ยเขาสร้างเครื่องอย่างมากกันได้อ่ะ
เออ
มันก็ต้อง
เออ
ต้องได้เอาเข้ามานะ
ได้เข้ามาเออ
เฮ็ดก็เลือกเฮ็ดบ่ได้บ่ตรุกได้เด้เฮ้ย
เฮ็ดอยู่พี่ก็ได้ไอ้
นี่ นี่เสาตัวนี้สองเสานี่เขาแนมเห็นนี่
เฮ็ดเฮ็ดประตูนะเฮ็ดอยู่ทางนี้ก็ได้ประตูเฮ็ด
เครื่องนี่
บ่ได้มันบ่ตรุกเลยเฮ็ดโลด
อยู่ทาง ทางเข้าของเจ้ารถ
โอ้ดีๆเลยโอ้คืออยู่คืออยู่ตัวนี้
คืออยู่
มันขึ้นบ่
เนาะ
จะอยู่มาละ
แม่แม่
สรุปแล้วจะจะไปได้นี่
เพราะว่ามันจังอวยรถอวย
เอาเนาะ
เออจังจะไปสอง
ยังง่ายนะ
จะไป
น่า
เออ
สอง
รถรถล่างเพิ่นเข้ามากัน
แต่ว่าประสบผลสำเร็จเนี่ยย้อนไฟเนี่ย
ว่าจิต
ฮะอีกขัว
แท้ขอยอยู่นี่
เอาเบิ้ง ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
เอาแม่ เอ้า
เฮ้ย
โอ้
เอ้า
โอ้เล็งบ่ถึกเล็งบ่ถึก
เอา อีขัวอีขัว
ได้ว่ามาละ
ฮึบ
เออได้ได้
ฮึบ
ได้เลย
เลย
ฮึบ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ้ยเอาโอ้ยต่างมาเนาะนี่คือเป็นนี่เนาะ
เริ่มยอมแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ทุนตัวในเด้อ
เออ
อืม
เอาเอาเอาข่อยดันไว้
โอ้ระวังมือเด้อบ่ได้เอ้ย
โอ้ยอ่าลูกศิษย์พระอาจารย์ดินดวงนี่
เออ
ให้แต่พูดถึงโคตรติ
เออโอ้โอ้เอาออกกันเถอะ พระอาจารย์โอ้ยให้ยืงเนาะ
เอ้ยเนาะ
ว่าไปแล้วพี่น้องเขาได้หัว อาเยิ่มบ้า
โอ
จำ
้
เนาะคักปัญญัง
ครับครับครับ
บาทนี้ก็ได้
เอาผมไม่มาเออคือว่าตัวนี้
ยังยังเบาสอรี่บะ
เอา
บ่เห็นแต่แต่
เอ้า
ไอ้มันดินเฮ้ย
เอาเด้อบัดนี้เด้อเอาของไฟตัวนี้
อืม พูดไผบัดนี้ยังเบาสอรี่ได้เนาะ
เอาบาสดีจับเด้อตัวนี้เออ
เออ เอาพี่น้องเนาะ จากใดก็
ว่าพี่น้องเอ้ยก็มี
อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเลย อ่าเพราะว่า เอฟ ซี เนาะทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเลย กายินดีเข้าสู่ ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเลย
นั่นแหละแต่ว่าเพื่อนชาติ
ขับมาขับมากะว่าก็เริ่มติดอ่างแล้วพี่น้อง <laughs> คอแหบแล้ว ว่าซื้อน้ำมาสองตุ๊กเบิดพี่น้องเนาะว่าแถวน้ำนี่ก็ บ่ค่อยมีหันค่าบ่แสนว่า มามื้อหน้าต้องเตรียมมาโลดถ้ามาทางเฮือนอ้ายแล้วนี่ว่าซั่น บ่จิตเจ้าเคยขึ้นเบิ่งได้เทิงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวได้ขึ้นเลย
เออค่อยจะขึ้นเบิ่งเด้
มาสวัสดีสิพาขึ้นเด้อ
น้องเพิ่นอยู่เทิงได้ก่อนมันนี่ ขอขออ้ายขออนุญาตขึ้นเด้อ มา ขออนุญาตได้ได้พี่น้องเนาะอ๋อโธ่ มันไดสิบ่ฮักบ่อีหล่านี่ ลื่นโป้มือนี่ อ่า เฮ้บ เออ ปาโท โอ้ พี่พี่มามานั่งพี่ละ มาไว้ไว้พาน้องมานั่งพี่ไว้ ป้าผู้ พากันไปนั่งอยู่พุ่นเบิด มาไว้ไอ้ถามนี่มาไว้ มาไว้ ใช้ใช้แม่เจ้าได้เพิ่นเพิ่นมาอยู่แต่โดนแล้วบ่ หืม เจ้าเจ้าเคยเห็นเพิ่นอยู่บ่ เคยเห็นบ่ เออเพิ่นมาเยี่ยมอยู่บ่ เพิ่นบ่ได้มา เออ เออเพิ่นไปหาเงินเนาะ อืมเพิ่นไปหาเงิน อืม ใช่ใช่เอื้อยเจ้าที่ไปใช้เลยเอื้อยเจ้าไปใช้ ฮะ <laughs> เนาะพอดีหัวเพียงหัวพี่น้องเลย เออพอดีหัวเพียงหัวนางสู้สลอยอยู่ ฝนตกมาบริพระบ่ลัง ฮะ บริพระบ่ บ่บริเปียกบ่ <laughs> เนาะบริเปียกเพิ่นว่า เอ๊บอ่าเนาะ อ่ะอันนี้ไผชื่อมาให้เนี่ย ไผชื่อมาให้เนี่ย ฮะ ไผเนาะชื่อมาให้จักดิบ่เนี่ย <laughs> อ่าบ่าวลาวพาเพิ่นพอเพิ่นว่าเนาะ อ่า บ่าวลาวพาเพิ่นชื่อมาให้ไปซั่น อืม นี่เด้บ่าวจิตกระตุกนะ อ้าวโธ่ ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้เนาะ ได้ทางนั้นยังปรึกษากันอยู่เนาะเรื่องเตียงเรื่องหยังเพิ่นพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดว่าซั่น อย่าพากันแล่น้ำตึ้มตั้มเด้อน้องหน่อยอ่า เลยได้นี่มื้อนี้นะ ไอ้เบิ่งมัน มันเริ่มมา เป็นตาย้านได้นี่ มื้ออื่นมื้ออื่นได้ยินพอเจ้าว่าสิม้าง ม้างเลยถ้าเฮ็ดกระท่อมนั่นบ่แล้วสิเฮ็ดจังได๋เฮาบาดนี่เอ้า ได้นอนแข่งผลเลยเนาะบาดนี่ อืม
เรื่องของทาง
ไผแกงเฮ็ดนี่ฮะ ไผแกงเฮ็ดกินกินแล้วบ่ล่างนี่ อืม
ที่ว่า
<laughs>
อ่าทาง
เพราะว่าน้องๆเพิ่นก็ บ่ค่อยนี่ปานใดพี่น้องเนาะก็อย่างเพิ่นก็ คนชนเผ่าแน่เพิ่นก็บ่อยากเข้าใจภาษาแน่บางคำเนาะบ่จิต
เนาะสบายดีสบายดีเนาะ
โดยสบายดี เอ้าข่อยมีแนวสิอ้าง
ฮะ
หน่อยนึงนี่นะเบิ่งนี่หัวแล้วนะอีห่าจับมาดูนี่จับหัวมาดู เอาไว้เอาไว้
อืม
เบิ่งค่ะจับเองก็ได้ ผู้ใดหนึ่งเข้าจนไฟไหม้
โอ้
<laughs> ฮะ ไฟไฟหนึ่งเข้าจนไฟไหม้นี่ฮะ
หนึ่งเข่าจนไฟไหม้ บักกิม
บักกิม
ผู้ชายเลย หนึ่งเข่าจนไฟไหม้
เนาะ แบบไฟลุกแห้งพี่น้องเอ้ย่
เอ อ
เนาะเป็นไฟใหม่หมอกเพิ่น
อ่ามาตาเบิ่งเบิ่งเข้าไปนั่งน้ำน่องเพิ่นก่อนบาทหนึง
อืม
อ่า เออเดี๋ยวสิปิดโฆษณา เออคนนี้บ่มีนะคนไหนก็มีบ่
แม่นบ่แม่นบ่
คนนี้บ่มีนะเออ
พี่มานั่งใกล้เพิ่นพี่ไว้จ้ะ
นี่มานั่งกินนะนั่งกินได้แหละ
อ่า
เออ
เอื้อยเพิ่นก็ชื่อมีนากันได้น้องเพิ่นน่ะน้องเพิ่นเนาะ
เออ
อ่า
น้องบ่จิกก็ชื่อมีนาคือกัน
อ่าน้องวจิตก็ชื่อมีนา
เออนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ มี อ่าหลายคอมเมนต์เนาะเพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาว่าแต่ในเรื่องแม่เนาะ
โดยโดย
แม่ของทางน้องๆเพิ่นนี่แหละ
อ่า
อ่าที่แรกก็ วางหนึ่งเนาะวางหนึ่งก็คือผู้เป็น อ่าทางทีมงานแล้วก็ทางพ่อเพิ่นพากัน อ่าไปไปง้อเนาะ
เป็นจั่งใดเป็น
อ่าไปง้อแน่ พอไปง้อน่ะมันมีหลายอย่างหลายแนวเนาะ อ่ามีหินมีคองเพิ่น ได้บ่ว่าจะ
โดยได้อยู่
ตั้งไว้เราเป็นไง
อันได้ข้อยสิอ่าข้อยสิดึงขึ้นสินะ
โอ
เออได้อ้ยู่ได้อยู่นี่
อ่าๆได้แล้วได้แล้ว
อ่าข้อยก็สิตั้งขึ้นสินะ
อ่า มีหีดมีคองน้ำแน่บานนี้ก็ได้นะพี่น้องเอ้ย อ่ามันก็ได้เกิดมีความยุ่งยาก เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามา ว่าโอ้ในเรื่องของทางแม่นี่ โอ้บ่อันนั้นก็อย่าเด้อบ่จิตเด้อบ่ซั่นได้
โดยโดยมันยากเนาะ
อ่าบ่ อ่ามันยาก
อีหล่านั่งลง
นั่งลงมาพี่นะ
เอ้ยบักบักหำมาพี่เจ้ามาไว้มาไว้
มาพี่ว่า เออ
เออไปนั่งกับน้องกูไป
มาพี่มา
อืมอืมอืมเออเออไปฮะ อ่า
แบบ คือว่าเนี่ยเพิ่นเป็นคนไปเนาะเพิ่นเป็นคนไปบัด
โดยโดย
อ่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยทางอาณาบ้านอาณาไม่ทงไม่เฒ่าเพิ่น
อ่าอ่า
จำเขา จำจำคนเพิ่นเข้าบ้านแล้วเพิ่นก็คันที่ออกมาน่ะคือต้องได้เสียเงินเสียเสียงัวบ่ได้
เสียเสียเงินเท่าไหร่
เสียบ่เงินเนาะอ่าเสียงัวเสียงัว ถามเบิ่งนะ
อ๋อ
เสียงัว
บัดนี้เอาบัดบ่มีเงินบ่บ่เออ
เสียเงินซื้องัวหั่นแหละ
บ่บ่มีงัวบ่มีหยังสิเสียเพิ่นแหล้วเนาะ
แม่นอ่าใช่
อืมอืมอืม
อืม ก็เลยว่า
เออเออนั่งงามๆนี่ล่ะเออโอ้เก่งเก่งเก่งมื้อนี้ซื้อขนมมาต้อนเด้อ
นางงามๆอ่า อืม อ่า เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์กันเข้ามาว่าโอ้ยบ่ต้องอันนามเสียขยะเด้อบ่ซั่นนะบอกเราบ่ให้เราสู้ ให้เราสู้พอมีเงินอ่ามีเฮือนมีชั้นอ่าเดี๋ยวเพิ่นก็กลับมาเองบ่ซั่นกลับบ่กลับก็บ่จักพี่น้องเนาะมีแต่ว่า
อืม โดย อ่า
เอาเนาะ เฮาก็ช่วยตามที่เฮาช่วยได้ก่อนเนาะ
โดยโดย
อันนี้คือเว้าถึงของทางอันน่ะ อ่าแม่ของน้องๆเพิ่นเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าจุเราไปนี่ไปแบบ โดยที่บ่ได้เรียนมันนี่กันชื่อบ่
คือผู้เป็นคือผู้เป็นแม่น่ะ เราเราไปแบบบ่สั่งบ่ลา
เออแบบ
เออ
ทั้งนี้ก็ยังบ่ได้แบบจีกใบน้ำตาลทางกรมยัง
ทำอยู่ห้องหมอ
เออโอ้ทั้งนี้อยู่ห้องหมอ
แม่อยู่ห้องหมอกลับมาแต่ห้องหมอแล้วเรา
เออ
อ่าไปเลย
อืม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 
เนาะ ขึ้นไปนำเอาบ่รักผู้ใหญ่ไปนำกับบ่มานะบัดนั้น
อืม
ก็เลยว่าเออ
มันก็เฮ็ดจังได๋ซะเนาะคนคนบ่อยากมาแล้วก็บ่จักความสิว่าเด้
อืม แม่น ก็มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดอกว่าเออก็เพิ่นมาก็ดีใจนำแต่เฮาเฮาเองเนาะถ้าหากว่าพ่อแม่เพิ่นมาเนาะ
อืม
อ่าก็ดีใจได้ซะเนาะคำว่าเพิ่นอ่า
อ่าดีใจแล้วน้องๆเพิ่นนี่แหละนี่
แม่น
น้อยๆนี่หัวชูสะลอนอยู่
แม่นแต่ว่าถามถ้าว่ามันยุ่งมันยากว่าซั่นนะ เอฟ ซี เพิ่นว่าแต่ว่ามันยุ่งมันยากอีหลีก็เอ้า
เลย
อ่าหาเงินหาคำเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานซะว่าซั่นน่ะนะ
ตาม อืม ตามแต่แน่เนาะเฮ็ดอะไรซะ
อ่า อ่าเนาะ
ได้อ่า
คิดฮอดแม่อยู่บ่ล่ะ คิดฮอดอยากให้แม่มาบ่
อืม
โอ้
อืม
ไปมื้อนั้นได้เว้านำแม่อยู่บ่ ได้เว้านำอยู่
เพิ่นว่าจังไดฉัน
อย่าได้ฮีดอย่าได้คอง
เออแต่ว่าแม่เจ้าอยากมาอยู่บ่
อืม
เออแม่เจ้าอยากมาอยู่ถ้าได้งัว
อยากมาแต่ได้
อื
คันได้งัว
ม
โอ้
เป็นจังไดอันเราคือไปตอนตะบิดเจ้าได้บอกเจ้าอยู่บ่
เพิ่นได้บอกเจ้าอยู่บ่ตอนเพิ่นสิไป
หือ เพิ่นว่าจังได
บ่ได้บอก
เออเพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นไปเลย
ไปเลย
อืม เนาะบ่เป็นหยังดอกเพิ่นยังสิได้มาอยู่ดอก
อืม
อืมน้อยๆเพิ่นหาเงินซื้องัวได้เพิ่นก็ได้มาแหละ
พี่ใด
ฮะ
เฮาพี่ได้ได้เสียให้เขา
เออ
ทั้งผู้เป็นพ่อของน้องๆพี่ได้แม่นบ่
บ่ เอาแต่เนาะ
เออมีงัว
ไปมาทางนี้เฮงได้เสีย
อ่าต้องได้เสียเนาะ เออเอาเหียมานั่งพี่ไหม ฮะ เออ
เอ้ยนั่งใกล้ๆกันนี่แหละ
นั่งงามๆเออผู้แล้วบัดนี้เนาะ
อ่า
ที่แรกมึงเนี่ยมีแต่เด็กน้อยตะมุตะเมาะอยู่
อ่า
เออ
ก็เนาะว่าได้ก็โอ้ย นี่นี่แหละ เอฟ ซี บางคนเพิ่นจังว่าเป็นหยังอยู่ลาวคือเป็นหยังก็มีแต่ฮีต เนาะ <coughs> ว่านี่แหละเพิ่นตั้งกันมานั่นนะ
แม่
เอาผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่ก็เพิ่นว่านั่นนั่นก็ได้นั่นแหละเฮ็ดได้ซั่น
เพิ่นเฮ็ดย้อนกันกันแบบบ่ให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเรื่อยๆแม่คัน
แต่ว่าบ่มีฮีตเป็นแฮงสิง่ายเนาะแต่ขนาดมีฮีตยังยังบ่ย้านนะ
แม่
แต่ว่าแบบไปง่ายมาง่ายแฮงคักเลยเนาะ
แม่นคันไปง่ายมาง่ายแหละ โอ้คนคือสิเลิกลากัน อ่าไวเนาะ
อืม
นี่แบบสิเลิกลากันไปว่าโอ้ยังย้าน
เสียนั่นเสียนี่เนาะ
อ่าเสียนั่นเสียนี่อดเอาว่าซั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยผิดให้กันก็เอออภัยให้กันไปอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
แต่ก็ขึ้นไปหาแม่จักเทื่อก็ล่ะ
จักเทื่อแล้ว สองเทื่อ
สามเทื่อแล้ว
เราเราคนบ้านไหน บ้านหยัง
นาวาง
มาโอบุงนะว่างบ่
บ่นาวางบ่อนอันน่ะ นาวา นาวาวัดหั่นบ่
เทิงบ้านคำตรงหลองบ่
ไก่ชอดคำต้องหลองบ่ ไก่เตอะไก่ได้มาจากไหน
บ้านนาวา
เห็นว่าเล่าเพิ่นว่าไก่
เออจักว่าผู้ใดเกิดยี่ห้อทางไงจะ
อืม
ยืนยืนออกไปพุ่นนะ
อืมเนาะ เฮ้ยคนน้อยเลยเนาะ
เราก็บอกไปน้ำเจ้าคนเนาะ
คนหนึ่ง
ฮะ
ยังมีอีกคนหนึ่งเด้
มันแสดงว่าหกผู้ใดเรา
นี่หา
เอาเราไปผู้หนึ่ง
เอ้านี่สิ
เออโอ้ยนี่เบิดเบิดตัวนี้บ่
เออ เบิดเท่านี้ได้เนาะ
เอ อ
เออเบิดเท่านี้อืม
เราไปผู้หนึ่ง อืมอืม
เบิดเท่านี้เลย
หัวเพียงหัวก็อยู่
อืมนั่งใกล้ๆอีหลากัน
ไล่ๆกัน บ่เกิน
นะ
อายุบ่เกิน
เจ้าจักปีก็ ฮะ ถ้าถ้ากิมเนาะ
อืมบ่ต้าว่าโมงห้านี่แหละ
แม่นบ่
โมงห้ากับหกเลยครับนี่
หกอ่าแปดใช่ มันบ่แปด อืม
ยันยันยันปีบาปีแล้วบ่จิ อะลี ยันปีละลูกเนี่ย
อืมผู้นั้นใหญ่เลยล่ะ ยังอยู่
โอ้ เรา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 ไปผู้น้อยบ่
ผู้น้อยน้อยสุด
เดี๋ยวสมสมมุติผู้นี้หกปีอ่าหกปีเจ็ดปีผู้นี้นี่สิมุงสีนี่ ผู้น้อยนี่นะ ดูว่าดูว่าหัวดูว่าน้องเพิ่นแบบแบบพี่เนาะยันขะแยแน่เนาะ
อืมกันแย่กันแย่
ยันหลักสิบเอ้า แต่ว่า
ตะกี้แม่น ตะกี้นอนแต่วังนี้แหล้วว่าแต่วังนี้บ่ได้นอนเลย
เป็นอะไร
บ่มีเลยมีแต่ข้างเดียวนี่
อืม
อ่ามีแต่ข้างเดียว
อันนี้เราเรามุงใช่ไหมบ่
มองใช่ไหมตัวนี้เนาะ
เออ
ดีใจบ่ล่ะผู้ใหญ่เป็นช่วยนี่ฮะ ดีใจเนาะอืม อ่า
ว่าจังใดเนาะเห็นแล้วก็
เด็กน้อยงอมๆพี่น้องเอ้ยเนาะพอ อ่าสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อก็ยังบ่ทันได้
อืมยังยังยังบ่จักเฮ็ดหยังช่วยพ่อช่วยแม่ได้มีมีแต่อยาก ได้อยากกินเท่านั้นฉะนี้อยากลิ้นเท่านั้น อืม
กินเท่านั้นติ
อ่าอยากได้อยากลิ้นอยากกินอยากได้ก็ไม่อยากได้นี่นี่อยากได้อยากของลิ้นของกินนี่เลย
อืม
แบบนี้ ผู้ใดมีหยังกินผู้ใดหยังก็นี่ได้แบบนี้จักหยัง บ่ตาฉันนี่ให้แม่อองก็ดึก
อืม
เออ
เนาะ
<laughs> นั่นบ่มีนาจ้ะ คือบ่เว้านำแท้เนาะ
คนใดนี่มีนะ
จุอ้ายเว้าแล้วนี่ก็เข้าใจอยู่บ่ผู้น้อยนะฮะ
ฮู้อยู่บ่ล่ะ ฮู้อยู่บ่เว้านี่ ฮู้เนาะ
เออ
อืม
ว่าเพิ่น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 ก็ สิพังง่ายกว่าแบบเขต
จะโดยนี่เพิ่นได้มาหยังจะโดยนี่ จะโดยกินข้าว
อ่าเดี๋ยวเว้าเรื่องเข้ามาแล้วก็นี่ไผเฮ็ดไผใหม่นี่ฮะ
ไผนี่เจ้าบ่ เพิ่งหาว่าตาม
อ่าไผไผเฮ็ดไผใหม่ผลงานไผนี่
ฮะ ผลงานไผนี่ เจ้าบ่
แม่นเลยแท้เด้
ทับทิมแล้วนี่พี่น้องมันใหม่คู่เท่านี้เนาะ
เออ เออ
ปอตู้ ครับนี้นี่
แม่นแท้แม่นแท้ใช่
ไผ่ลวกเนาะนี่เนาะใหม่เบิดพี่น้องเอ้ยโอ้จนใหม่
เออไปลวกไปลนมัน
อืมดูเอาเก็บเอา
<laughs> อืมผลผลงานเจ้าติ
ผลงานเจ้าตัวนี้เนาะอ่าเกือบไปเด็กปิ้งนัว อ่ามีเบิดแล้วบัดนี้เนาะตะกี้บ่มีหยังในบ่ใจ
เออเพราะว่าค่อยนั่นหากำลัง
อืมบ่เก่ง
มือแรกพี่น้องเนาะก็เลยแบบ จักสิว่าได้สิถามหยังสิเว้าหยังดีว่านะ อ่า ยังได้ไปใช้เบิดได้ผู้อยู่ตารางคือจะมออยู่บ่
ไป
เออผู้ โอ้ย
ลงสัญญาณเพิ่นได้นั่นได้
เนาะ บ่เออ
สัญญาณเพิ่นอยู่นี่ก็มีอยู่แล้ววะคือเห็น
กินข้าวกับหยังฉลาดมื้อนี้ หืม
เก่งเฮ็ดปวก
แกงเห็ดปวกโอ้ได้ของแซ่บเลยเนาะ มื้ออื่นไปหาไว้แกงชูกินเด้อ
อืม
เออไปหาไว้แล้วขูดขูดตีนไว้เด้อ เดี๋ยวสิแกง
อืม
ทำสิได้มาเด้ อ่าชาวา บ่จิตจักสิสิมาจักโมงมื้ออื่นก็ได้ ตอนเช้านี่สิออกไปตัดข้าวซะก่อน
อืม คือกันรอบเช้าก็สิตัดคือกันตัดข้าวรอบเช้าก่อนเนาะ
เจ้า <laughs> เออ ได้เท่าใดก็จะว่ากันเนาะ
แม่นเอาสำใดจังว่ากันอีกเทื่อ
อ่าอ่า อืมอืม
เออเนาะ
ทั้งคือว่าแหละทั้งนั้นก็ผ้าน้ำผ้าน้ำผลถ้าตัดหลาลายก็บ่ได้แล้วบัดพอเข่าเขาแก่มันมาแล้วก็เบื่อตัดแล้ว มันมันสิเริ่มกลมสิเริ่มท้องเขาตัดแล้วมันก็เยอะ <laughs> ก็ตัดพวกมันนี่แหละเป็นชาวเป็นอย่างนี้แหละ
เออ ได้อยู่ซั่นเนาะ
ได้ได้ได้อย่างได้อยู่อย่าง
อืม
แต่ว่าเออเนาะมันเดือนสิบเอ็ดสิบสองกูเลยมันเริ่มตั้งท้องแล้วตัดมันก็ยังไง
เอา บ่เบิดแล้วเนาะ
เออบ่เอาแล้ว
อืม
ตัดโลดพวกฝนตกลิน ไปสังกะสีแล้วนี่เอาลงบ่เนาะ
เอาลงไปยังน่ะเนาะ
ฮะ บ่บ่แสนมาฮับอยู่ทางกะสีแล้วนี่
ได้บ่ เอาสังกะสีบ่
มาฮับทางกะสีแล้วลงนี่
มามามา
เนาะมาสิบ่จิตจะลงไปฮับตารางไป
โอ้ย
เออ
เอาพี่น้องเอ้ยรอรุ่นรอชมไปน้ำกันว่าเป็นจังไดพ่อกับแม่เพิ่น อ่าสิกลับมาหาน้องๆบ่เนาะ อ่ารอรุ่นรอชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ้าวยืนนั่งงามๆดูสิถ่ายรูปนี่
ได้ บ่จิต
ปึ๊บอ่า
ตั้งมันบ่ได้มีหยังจับไว้ได้
ฮะ
บ่ได้มีหยังจับไว้ได้
เออ
เอาฮะ ตั้งไว้จากปิวชื่อ
เออ
เออ ได้
เนาะ ย่านได้นี่เนาะ
หรือว่าก็เข้าไปในบ่เนาะ
หึ
หรือว่าก็เข้าไปในบ่หรือว่ามื้ออื่นเรายังสิมาลงเบิดอยู่เนาะ
อืมเอาลงรถมึงมีไผอยู่ตารางนะลงรถ
ได้ยินแล้วเว้าเนาะ
สิลงรถเป็นยังไง
เด้อเด้ออย่ามาเด้อ อย่ามาเด้ออย่ามาเด้อ ออกมามา
เฮ้ยอย่าพานะลงอย่าพาลง
อย่าอย่าฮะเอาอย่าพาไปนะ
อยู่หันก่อนอยู่หันก่อนเออ
ขึ้นมาก่อน บอกขึ้นมาเลย ไป อ่านี่ไปไปเอาเอาเอา ไปมิดซะเด้อ
เบิ่งกัน โอเคได้ละ
โอเค
อืม
อ่าพี่น้องเนาะ
อืม
เออ
หักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ได้
เอ๊บเบิ่งจ้ะ
แล้วตกเฮือนอื้อเด้อ ตกเฮือนปู้ดูได้นี่
โหแห้งแล้วเนาะ อ่าเจ้ามากับน้ำมันนี่บ่ได้มีหยังแล้วที่ว่าจิตติ
บ่ที่จะได้อันน่ะกระตุกนี่มือ
เออเอารถข่อยก็สิเอาอยู่
น้ำมันเด้ เนาะ
อืมผู้ตารางกับผู้ผู้
คนด้วยตัวนี้เด้อ อนามัย บริษัทเขา เออ หักเนาะคนเลย ไปซันเดอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงไปทางกระดานก่อน อ่าเมื่อนี้ก็มาหาทั้งครอบครัวของไอ้สวนเพิ่นเนาะอยู่ในรอบ อันน่ะ แดงๆเนาะ
เออ
ได้สีคำ
มากล้าใช้ผานเด้ ผานเจ้าเห็นอยู่บ่อยู่ตาราง เออบ่แล้วบ่แล้วเขาจะลงไปเก็บอยู่แถวตารางเนาะ เออผู้ผู้ผู้ตารางผู้
เอ๊ะผ่านอยู่ตารางก็มีวะจ๊ะ
เออเอออยู่ตารางผู้
ไปย่างบันไดนี่แหละ
เห็นยังว่าแทนนะ โอ้ กินข้าวกับเอิ้นเนาะ บ่ได้ยินแน่บัดยามกินนะเนาะ อ๋อบ่ได้ยินเด้อมึงเนี่ยเจ้าจิตบัดยามกินนะมึงเนี่ย โอ้ได้ยินอยู่ว่าซะ เออใครอยู่ซะเนาะ เดี๋ยวว่าได้ยินบ่เอิ้นห้วย ศูนย์อยู่ได้นี่ เอาโอเคสันพี่น้องเนาะว่าหยอกว่าหัวกันดอก จังใดก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนจังใดก็ขอบมกขอบใจละลาย ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเห็นแล้วก็สงสารน้องๆเพิ่นอยู่เนาะเสื้อผ้าหน้าแพรที่ใส่ก็ อ่าแทบสิบ่มีนะก็เข้าไปก็ส่งเสื้อก็มีบ่หลายเนาะน้องเนาะ อืมตัวบ่ได้เห็นเพิ่นไว้บนใดสินะ อ่า เปลี่ยนเออเติดอยู่ เกิบได้มีทุกคนอยู่บ่ มีใช่ทุกคนอยู่บ่เกิบฮะ มีอยู่เนาะอืมเกิบนี่มีอยู่พี่น้อง อ่ะโอเคจันพี่น้องเลย อ่าสบายดีเด้อเนาะบ๊ายบาย